มอดบูม มอดบูมโอ้โหมาอีก10 20 วิไปคำขับ เคยทำมาแล้ว5 นาที แป้งหมดไป3 กระปุก30 วิ เดี๋ยวเจสันใจเย็น ใจเย็น ค่อยๆหายใจ <laughs> ห้องโอ้โห เรียบร้อย โอ้โห เดี๋ยว อ่ะ1 นาทีใช่ไหม แป้งนี้ เด็กเล็กไปเดี๋ยว มา2 กระปุกจัดมาไม่ ทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่60มอสบูมพร้อมนะเหมือนเดิมนะ เพื่อนๆพร้อมนะ3 4 60กันไปยาวๆไป วู้ วู้ เร็วๆ หมดยัง หมดแล้วมั้ง อ่ะ
She's a beast. I call her karma.
หมดยัง
Your heart out like Jeffrey Dahmer.
โอ้ เดี๋ยวพอก่อน เดี๋ยว เท่าไหร่วะน่ะ ปึ้ง เอา เดี๋ยว44นี่คือนับถอยหลังหรือนับขึ้น นับถอยหลังหรือนับขึ้นนับถอย44 5 60โอ้โหยังนี่ยังไม่20วิอีกเหรอเนี่ย มอดบูม จัดไป เร็วๆหน่อยนะอีก45วิ3 4เร็วเร็ว เร็ว
Mark my words, this love will make you levitate.
เร็ว ไปแล้วไซนัสแดกกูแล้วไซนัสภูมิแพ้เนี่ยมาหมดเลยเนี่ย
If you choose to walk away, don't walk away. It's in the palm of your hand now, baby.
หมด ยัง
It's a yes or a no, no maybe.
เท่า แล้ว วะ
She's a beast. I call her karma. She eats your heart out like Jeffrey Dahmer. Be careful,
เดี๋ยว พัก
try not to lead her on.
ขอเวลานอกขอเวลานอก ขอเวลานอกขอ
Shawty heart is on steroids, 'cause her love is so strong.
เวลานอกก่อน ขอเวลานอก มอสบูม เดี๋ยวลงไมค์ไปมอสบูมคุยกับผมหน่อยนะคุยกันแบบห้องที่มีตัวต่อตัว ขอคุยแบบเดี่ยวๆหน่อย <laughs> โอ้โห นี่ห้องแอร์นะเนี่ย <laughs> นี่เพื่อนๆดูอะไรเนี่ย <laughs> โอ้โห หมดแล้วเนี่ยบอกกูเนี่ย ทำไมพี่ต้องฝืนตัวเองขนาดนี้เพื่อของรางวัลครับพอยัง <laughs> ยังไม่หมด15 วิสุดท้าย มาเต็มที่มา ขอสะบัดทีนึง มา1 2 15 วิ
Mark my words, this love will make you levitate. Like a bird without a cage. Down to earth. If you choose to walk away, don't walk away.
พอ
It's in the palm of your hand now, babe.
ไม่บีบแป้ง อยากจะให้ดูรีเพย์จริงๆ มอยนะดีเจมอยนะกว่าจะมีวันนี้นะต้องเขาเรียกว่า ซื่อสัตย์ ไม่เคยผิดคำพูด น่ากลัว <laughs> เดี๋ยว พรุ่งนี้ขอลานะครับไปหาหมอน่าจะเป็นภูมิแพ้หรือไซนัส <laughs> มาเข้าเรื่องกันแป๊บนึงนะแป๊บนึงเปิดพัดลมก่อน